สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ในยัง วัดถ้ำกิเลนทองในยังตำบลทุ่งหลวงอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ เส้นทางบริเวณตรงนี้นะเป็นจุดที่ผมเดินทางขึ้นมาจนถึงบริเวณปากทางเข้าถ้ำนะซึ่งใช้เวลาเดินทางขึ้นบันไดมาก็ สักระยะหนึ่งนะไม่ถือว่าเป็นจุดที่สูงหรือว่าลำบากมากแต่ ก็พอที่จะได้เหงื่ออยู่นะ ซึ่งถ้าใครที่ตามรอยมาจริงๆผมถือว่าบรรยากาศในตอนนี้ที่ผมขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะร้อนหน่อยคือมันใบไม้หรือต้นไม้ที่มันจะช่วยปกคลุมแดดเนี่ย แทบไม่มีเลยแล้วก็เส้นทางไม่ได้มีในส่วนของราวจับด้วยรวมถึงบรรยากาศจริงๆที่ผมขึ้นมารู้สึกว่าจะเป็นพื้นที่ที่มันกลายเป็นเหมือนพื้นที่รกร้างไปแล้วอ่ะ ซึ่งบรรยากาศที่ผมอยู่ณบริเวณปากทางเข้าถ้ำตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ เชื่อว่าคงไม่ได้มีคนขึ้นมาที่เนี่ย มันเห็นได้จากสภาพความรกร้างของพื้นที่รวมถึง เส้นทางของ เนี่ยใบไม้หรือว่า แม้กระทั่งบันไดที่ขึ้นมาเดี๋ยวผมคงให้เห็นถึงเส้นทางที่ขึ้นมาเลยแล้วกันจะได้ ให้เห็นเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆนะเผื่อใครที่ตามรอยมาจะได้รู้ว่าบรรยากาศเส้นทางตรงนี้เป็นยังไงเนาะ ด้วยวันนี้ก็คือมีโอกาสได้มาในพื้นที่ตรงนี้มันจะมี ชื่อส่วนของถ้ำเนี่ยก็คือมันจะมีพื้นที่เดิมก็คือเป็นถ้ำเขากลอยซึ่งมันอยู่บริเวณของเขาลูกนี้เนาะแล้วก็ ในถ้ำจริงๆอ่ะก็จะมี ในส่วนของความเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ตามที่เขาเล่าว่ากันนะมันจะเป็นลักษณะเหมือนเสาหินที่มีความสูงมากอยู่ในพื้นที่ถ้ำซึ่ง วันนี้ผมได้มีโอกาสลองเข้าไปสำรวจคร่าวๆแล้วเป็นถ้ำที่ไม่ได้ใหญ่นะ ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนแต่ว่าความเป็นธรรมชาติยังคงมีให้เห็นอยู่ แต่ให้เห็นบรรยากาศรอบๆก่อนตรงนี้ ตอนแรกก็ขึ้นมาเผื่อว่าจะมีบรรยากาศของการชมวิวทิวทัศน์นะ ตรงนี้จะเป็นห้องสำหรับที่ ใครที่ขึ้นมาก็มาไหว้พระกันได้นะ ขออนุญาตนะครับ เสียดายพื้นที่อยู่เหมือนกันตรงที่ว่า มันไม่ได้เป็นจุดผ่านทางผ่านหรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนอาจจะแวะกันเข้ามา ก็เลยทำให้บรรยากาศมันดูรกร้างไปหน่อย ส่วนตรงนี้ก็เข้าใจได้ว่าน่าจะมีลิงนะเพราะว่า เขาลูกนี้ก็จะมีลิงอยู่ตลอดเส้นทางที่มาสำรวจในวันนี้เลย มองจากมุมนี้ก็ยังมองไม่เห็นในลักษณะของวิวทิวทัศน์ที่ชัดเจนมากเพราะว่ามี ต้นไม้ที่บังอยู่ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสดีที่ขึ้นมาเป็นตัวแทนพาเพื่อนๆมาเห็นบรรยากาศแล้วก็เลยมาไหว้หลวงพ่อท่าน ซึ่งลักษณะของ พื้นที่ตรงนี้อย่างที่กล่าวนะก็ค่อนข้างที่จะ เก่าดู ไม่ถึงขั้นกับชำรุดทรุดโทรมนะก็ยังมีร่องรอยของความเสียหายขององค์พระอยู่บ้างแต่ว่าด้วยพื้นที่ข้างบนอย่างนี้ ถ้า พัฒนาดีจริงๆก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ ขึ้นมาเที่ยวได้นะ เนี่ยคืออย่างน้อยๆถ้าไม่มีต้นไม้หรืออะไรตรงเนี้ย ผมก็ยังพอมองเห็นวิวไกลๆที่ จากบนภูเขานี้ได้อยู่ เอาละเดี๋ยวจากตรงนี้นะเดี๋ยวจะลองเข้าไปสำรวจในพื้นที่ถ้ำกัน เราจะเห็นว่ามีสายไฟที่เขา ทำไว้นะแต่ว่าไม่มีไฟแล้วแหละตอนนี้ แล้วก็จะเห็นว่าข้างบนนี้ก็จะมีชื่อ เส้นทางก็คือถ้ำกิเลนทอง แต่ว่าจะมีชื่อเก่าของเขาเนี่ยก็คือถ้ำเขากลอยแต่แรกผมอ่านอยู่ตั้งนานนะว่า มันอ่านว่าอะไร อ่านยากมาก ก็ถ้าพอลองสะกดจริงๆก็คือเนี่ยเขากลอยก็น่าจะหมายถึงเขาลูกนี้แหละ เอาละทีนี้เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเนาะ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ไฟเนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกว่าจะมีการเปิดไฟแต่ว่าข้างในคือมันรกร้างไปแล้วจะเห็นว่ามี ลักษณะของสิ่งของต่างๆที่ ทิ้งเอาไว้ เมื่อเข้ามาเนี่ยด้านในถ้ำเย็นนะ แล้วก็จุดเด่นเลยที่ผมกล่าวไว้คือนี่แหละครับเป็น เสาหินที่มันเป็นลักษณะของเสาธรรมชาติ ที่มันย้อยมาจากข้างบนเนี่ย ตรงนี้แหละเลยที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันดู มีความเป็นธรรมชาติที่ซ่อนตัวอยู่แล้วก็เชื่อว่าน้อยคนเนี่ยจะเข้ามาเห็นกัน ด้านในก็จะมีองค์พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่แล้วก็มีลมจากด้านในเนี่ยทำให้รู้สึกแบบ มีความเย็น ปนกับความลึกลับอยู่นะ แต่เอาด้วยความเป็นธรรมชาติที่ผมได้เห็นมีโอกาสได้มาเห็นจากที่เขาเล่าว่ากันเนี่ย ถือว่าเป็นเสาหินเสาหนึ่งเลยที่ ใหญ่ แล้วก็สูง เทียบกับหลายๆที่ที่ไปส่วนมากก็จะเป็นหินย้อยที่ ไม่ได้สูงขนาดนี้ น่าจะเคยมีอยู่บางจุดนะก็คือที่เป็นหินขา แล้วก็มีตรงบริเวณนี้นะคือเส้นทางที่มันเข้าไปได้ต่อ นี่ตรงนี้มีรูปปั้นอยู่ไม่แน่ใจว่า เป็นในส่วนของ ความเชื่ออะไรนะ ว้าว ตรงนี้พอเข้ามาก็จะเห็นมี ร่องรอยว่ามี หลายๆจุดเลยที่ พระท่านน่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการมาปฏิบัติธรรมอยู่นะ มีค้างคาวอยู่นะข้างในเสียงค้างคาวนี่บินวนกัน จากด้านบนเนี่ย ตรงนี้เป็นรูปปั้นฤาษีหน้าวัวนะถ้าเรา เคยเห็นว่ารูปปั้นของฤาษีก็จะมีความเชื่อในเรื่องของ หลากหลายที่เกี่ยวกับ รูปปั้นของท่านนะ ตรงนี้เป็นหินที่มีลักษณะแปลก เหมือนเป็น คล้ายๆกับ ปากจระเข้เหมือนกันนะให้ความรู้สึกว่า เป็นด้านบนปากด้านบนของเขา อันนี้คือความแปลกตาของ เส้นทางธรรมชาติ ลึกเข้ามาด้านในก็ยังพอเห็นว่าเป็นจุดที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินไปตามเส้นทางไฟนะ จากตรงนี้ผมแค่เห็นเส้นทางคร่าวๆแต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในสุดนะว่ามีอะไรบ้างข้างใน ตรงนี้เป็นรูปปั้นฤาษีหน้าเสือนะครับซึ่ง จะเห็นร่องรอยของความเป็นธรรมชาติตรงนี้อยู่เพราะว่ามี เป็นเหมือน หินที่ยังไม่ตายอ่ะคือยังเห็นลักษณะของหยดน้ำที่ ยังคง ประกายระยิบระยับ แต่ก็ไม่เด่นชัดมากนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมขอดูข้างในคร่าวๆก่อน ว้าวโอเคข้างในก็จะมีองค์พระพุทธรูปอยู่เท่าที่ผมเห็นสุดทางด้านในนะ ตรงนี้ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังหน่อยเพราะว่า ทางมันเป็นลักษณะของหินที่ดูไม่มั่นคงเท่าไหร่ เนี่ยเสียดายอยู่เหมือนกันนะคือ ถ้ามีไฟมีอะไรนะแล้วก็พื้นที่จริงๆถ้ามันพัฒนาปรับปรุงได้ก็ อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่ เชื่อว่าแต่ก่อนเขาก็คงพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยแหละโหแต่มองจากตรงนี้ ผมมองไม่เห็นข้างหน้าเลยนะต้องใช้วิธีคือ ไฟส่องไปแบบเนี้ย แต่ข้างหน้าเนี่ยตันแล้วแต่ข้างหน้าจะมีองค์พระพุทธรูปอยู่ซึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูโดยอิงจาก เส้นทางที่เป็นริมผนังถ้ำเป็นหลักนะ มองไปข้างหน้านี่มันจะมองไม่ค่อยเห็น ขออนุญาตนะครับ เข้ามาผมบอกเลยว่ามีความลึกลับเพิ่มขึ้น จากอาการขนลุกที่ผมสัมผัสได้ตอนนี้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้ำเลยที่ เนี่ย ลักษณะของเขาก็ทำเป็นทางเดินให้อยู่ และด้านในก็น่าจะเป็นจุดที่ถ้า สำหรับพระที่มาทำสมาธิด้านในเนี่ย ก็คงเป็นจุดอีกหนึ่งจุดเลยที่สงบ แต่รูปปั้นพระตรงนี้แปลกอะผมไม่คุ้น ลักษณะของ รูปปั้นที่มี เป็นลักษณะแบบเนี้ย โอ้หันไปด้านฝั่งนู้น มืดตึ๊บ ตรงนี้ก็ถือว่าสุดพื้นที่ถ้ำแล้วนะ นี่ด้านบนมีหินที่ยัง มีชีวิตอยู่ แต่ว่าได้มาเห็นองค์ปั้นพระรูปนี้ก็ดูเก่าดูมีความแปลก ด้วยลักษณะของการปั้นของเขานะ โอ้ข้างในก็ฝุ่นเยอะอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวผม รู้สึกเริ่ม หายใจเป็นฝุ่น ด้วยลักษณะของพื้นที่เนี่ยพื้นที่ก็ยังเป็นดิน เดิมๆอยู่เลย ตัวถ้ำไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่า เข้ามาถึงบริเวณนี้ก็ถือว่าสุดทางแล้ว แต่ด้วยความที่เป็นธรรมชาติที่ผมกล่าวไว้คืออย่างแค่บริเวณเสาหินที่ ให้เห็นบริเวณทางข้างหน้าผมว่ามันก็ดูเป็น ธรรมชาติที่ แปลกตาสำหรับผมแล้วอะ เนี่ยมันคล้ายๆกับ ลักษณะแบบนี้นะ ใกล้เคียงกัน โอเคนี่ถือว่า เป็นหนึ่งเส้นทางสำรวจเลยที่ ผมว่าก็ลึกลับอยู่นะ เหมือนบรรยากาศข้างในเนี่ยคือ มันมีความขลัง เฮ้ยด้านนี้ก็ไปได้ครับ อ๋อโอเคตันแล้วเหมือนกัน นี่นะอย่างที่ผมกล่าวนี่คือในส่วนของความอันซีนที่วันนี้พาเพื่อนๆมาชมแล้วก็ รวมถึง บริเวณด้านในจุดนี้นะที่ผมว่าก็ มีความลึกลับ มันจะด้วยความรกร้างของพื้นที่ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า บรรยากาศความขลังเนี่ยผมก็ มันเหมือนเป็นถ้ำร้างที่คิดว่าด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะคือเหมือนไม่มีคน มานานเนี่ย แล้วพอผมเข้ามานี่ก็กลายเป็นว่า คงมีมาดูอะถ้าเกิดมีเรื่องของความเชื่อคือว่าเจ้าของสถานที่ก็คงมาดูว่าผมมา ทำอะไร ถือว่าเป็นหนึ่งถ้ำเลยที่ ทั้งสวยงามธรรมชาติลึกลับแต่เสียดายในเรื่องของพื้นที่แค่นั้นเองที่เนี่ย มันอาจจะดู ค่อนข้างที่จะ เก่าหน่อยคืออย่างบันไดที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาก็สูงในระดับหนึ่งแต่ไม่ถือว่าสูงชันมากถ้าเทียบกับหลายๆที่ที่ผมไปนะ แต่ว่าบางช่วงบันไดมันก็จะทรุดโทรมหน่อยเดี๋ยวผม คงถ่ายให้ดูบรรยากาศให้ตั้งแต่ที่ เส้นทางถ้ำไปจนถึงบันไดข้างล่างเหมือนกันแต่ว่าในภารกิจการสำรวจถ้ำก็ ประมาณนี้เนาะ เอาละตอนนี้ ลงมาให้เห็นเลย เป็นไกด์ไลน์คร่าวๆเนี่ยมันมีห้องน้ำที่เขาทำไว้ด้วยถึงได้บอกว่า ถ้า บูรณะพื้นที่ ขนาดนี้แล้วมันก็ น่าเสียดาย ที่ไม่ได้มีคนขึ้นมา เที่ยวชมจนมันอาจจะดู รกร้างไปหน่อย เนี่ยนะขึ้นมาศาลาตรงนี้คือจุด โฟกัสนะว่า ถึงบริเวณทาง เข้าถ้ำแล้ว ส่วนบันไดตรงนี้อย่างที่ผมกล่าวเนี่ย มันหักจากผมเดานะ ถ้าหินมันจะพังขนาดนี้ได้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไอหินก้อนเนี้ยคือสาเหตุหรือเปล่าคือมันเหมือนมันหล่นมาจากข้างบนน่ะแล้วก็มาโดนบันได หัก ไม่งั้นจะหักขนาดนี้ได้ไงอ่ะ ไม่มีเหตุผลเลย ไม่มีอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ว่าผมแค่สงสัยว่าพื้นมันจะพังถล่มขนาดนี้คือ มันต้องมีหินหรืออะไรหล่นมา ซึ่งถ้าบอกว่าถ้ามีหินหล่นมาก็ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเลยไม่มีคนมาเที่ยวกัน แต่เอาวัดจากความเป็นไปได้นะก็ข้างบนก็ถือว่า มันก็สูงพอที่ ถ้าหินร่วงลงมามันจะ เกิดความเสียหายได้ขนาดนี้เนาะ เอาเป็นว่าวันนี้เป็นตัวแทนพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมแล้วก็เผื่อใครสายลุยถ้ำสายเที่ยวที่ ลึกลับเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำนะ เชื่อว่าน้อยคนคงจะมาที่นี่กันจริงๆ คือในข้อมูลที่ผมเห็นตอนแรกก็ หาข้อมูลยากมากเลยว่าที่นี่มีอะไรที่เป็นจุดสนใจหรือจุดเด่น เนี่ยขึ้นมาแค่นี้เองตรงนี้ก็เป็น เส้นทางสิ้นสุดละ ตอนแรกคิดว่าจะขึ้นไปสูงแต่พอพ้นบันไดช่วงนี้ไปก็เห็นศาลาก็โอเค ถือว่าเป็นหนึ่งจุดเลยที่ ถ้าตามรอยเที่ยวจริงๆผมว่าไม่ยากลำบากเกินไปเนาะ อยากให้ลองมาเที่ยวกัน เสียดายข้างในฝุ่นเยอะเหมือนกันนะ อยู่กรุงเทพก็ฝุ่นเยอะอยู่นะ เที่ยวถ้ำเมื่อกี้โอ้โหสูดฝุ่นเข้าไปก็ อาจจะต้องเตรียมแมสมาหน่อย ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เดี๋ยวผมลองแวะมาดูเป็นเหมือนเก๋งจีนเหมือนกันนะที่ สร้างเอาไว้แต่ก็มี หลวงปู่ เป็น เจ้าอาวาสองค์ปฐมวัดถ้ำกิเลนทองซึ่งก็มีการ สร้าง เป็น รูปปั้นของท่านไว้ที่บริเวณจุดนี้ต้องโอ้ขนลุกดีจังเลย หลวงปู่จ่อมนะครับผมซึ่งตรงนี้ขอ กราบหลวงพ่อนะครับในพื้นที่ที่วันนี้มีโอกาสได้มา ถ่ายทำคลิปวิดีโอก็อยากหวังว่าคงจะให้สถานที่แห่งนี้ได้มีการพัฒนาแล้วก็มีคนมาเที่ยวชมเยอะๆนะครับ และนี่คือพื้นที่รวมๆที่ วันนี้ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะครับเพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องคารวะได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ